ข้าราชการมีสิ่งสำคัญที่ควรยึดมั่นอยู่สองอย่าง อย่างหนึ่งคือผลประโยชน์ของแผ่นดิน อีกอย่างหนึ่งคือความถูกต้องเป็นธรรม ผลประโยชน์ของแผ่นดินเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติราชการ ส่วนความถูกต้องเป็นธรรมเป็นทั้งรากฐานและแนวทางปฏิบัติเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายนั้น พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน เมื่อวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2562 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 3 ค่ำเดือน 9 ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง มิติใหม่ของการพัฒนาชายแดนใต้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือจชต.ซึ่งเป็นปัญหาภายในประเทศที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศโดยตรง เป็นปัญหาที่สะสมมาเป็นระยะเวลายาวนาน เราต้องดำเนินการแก้ไขอย่างมียุทธศาสตร์ นอกจากการน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อันเป็นศาสตร์พระราชา ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่คำนึงถึงทุกมิติอย่างสมดุล ทั้งเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และความมั่นคง มาเป็นยุทธศาสตร์หลักแล้ว ยังมุ่งเน้นการแปลงยุทธศาสตร์ไปสู่นโยบาย การเมืองนำการทหาร ไปสู่การปฏิบัติในรูปแบบต่างๆ ทั้งนี้แนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจไร้รอยต่อ โดยมีสอบต.เป็นศูนย์กลางนั้น ประกอบด้วย 14 เขตพื้นที่ อันได้แก่ โครงการนิคมอุตสาหกรรมยางพารา หรือการนิคมอุตสาหกรรม ในตำบลฉลุง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีขนาดพื้นที่ 1,218 ไร่ เพื่อรองรับอุตสาหกรรมเชิงคลัสเตอร์สำหรับอุตสาหกรรมยางกลางน้ำและปลายน้ำ โดยพื้นที่พรีเมียมโซน เน้นรองรับอุตสาหกรรมทั่วไป หรือที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมยางพารา โดยเป็นอุตสาหกรรมสะอาดที่ไม่มีมลพิษจำนวน 20 แปลง และพื้นที่เพื่อรองรับอุตสาหกรรมยางพาราขั้นกลางและขั้นปลายจำนวน 77 แปลง เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดสงขลา อำเภอสะเดา ครอบคลุมใน 4 ตำบล ได้แก่ สะเดา สำนักขาม สำนักแต้ว และประดังเบซา รวมพื้นที่ทั้งสิ้น 552.3 ตารางกิโลเมตร โดยกำหนดเป้าหมายให้เป็นอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าเกษตร และการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ เมืองต้นแบบที่ 4 อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา เมืองแห่งอุตสาหกรรมอนาคต ประกอบด้วย ท่าเรือสงขลาแห่งที่ 2 การสร้างรางรถไฟเชื่อมโยงท่าเรือสงขลาแห่งที่ 2 พลังงานไฟฟ้าทางเลือก และนิคมอุตสาหกรรมจะนะ อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ได้กำหนดเป้าหมายให้เป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้า และการคมนาคมขนส่งทางน้ำ ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 700 ไร่ของตำบลปากบาง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่อง 3 อำเภอในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นเมืองต้นแบบสำหรับการพัฒนา โดยกำหนดเป้าหมายให้เป็นเมืองต้นแบบเกษตร อุตสาหกรรมก้าวหน้าผสมผสาน ครอบคลุมทั่วพื้นที่ของอำเภอ เขตประกอบอุตสาหกรรมบานา อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี เป้าหมายเพื่อการพลิกฟื้นชีวิตเขตประกอบอุตสาหกรรม ที่มีโรงงานประมาณ 323 โรงงาน ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 939 ไร่ ของตำบลบานา ให้มีความมั่นคง และสร้างความเชื่อมั่นเศรษฐกิจในพื้นที่ให้กลับมาโดยเร็ว เขตนิคมอุตสาหกรรมปะนาเระ จังหวัดปัตตานี กำหนดให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมพื้นฐานระดับครัวเรือน ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 173 ไร่ ของตำบลน้ำบ่อ เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดนราธิวาส ได้กำหนดตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง ให้เป็นศูนย์กลางการบริหารกิจกรรมการค้าขายชายแดนของพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดนราธิวาส ได้กำหนดตำบลละหาร อำเภอยี่งอ มีพื้นที่ประมาณ 40.398 ตารางกิโลเมตร หรือ 25,248.75 ไร่ โดยกำหนดเป้าหมายเป็น Trade Modern Simply เมืองรองรับกิจกรรมภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตร ศูนย์โลจิสติกส์ เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดนราธิวาส ได้กำหนดตำบลเจ๊เห อำเภอตากใบ เป็น Culture Barrier at ตากใบ ศูนย์โลจิสติกส์และการขนส่งทางน้ำ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดนราธิวาส ตำบลสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก ได้กำหนดตำบลสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก เป็น Sporting Recreation at โกลก เมืองศูนย์กลางการค้า และท่องเที่ยวชายแดน เน้นการท่องเที่ยวแบบสนุกสนาน และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ พื้นที่ประมาณ 22.50 ตารางกิโลเมตร เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดนราธิวาส ได้กำหนดตำบลโละจูด อำเภอแว้ง เป็น Eco Roaming at Bala เมืองรองรับการขนส่งชายแดนและเมืองท่องเที่ยวเชิงนิเวศ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่อง 3 อำเภอ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นเมืองต้นแบบสำหรับการพัฒนา โดยกำหนดเป้าหมายให้เป็นเมืองต้นแบบศูนย์กลางการค้าชายแดนระหว่างประเทศ ครอบคลุมทั่วพื้นที่ของอำเภอ และอำเภอเบตงจังหวัดยะลา เป็นเมืองต้นแบบสำหรับการพัฒนา ก่อสร้างสนามบินเบตง โดยกำหนดเป้าหมายให้เป็นเมืองต้นแบบการพัฒนาแบบพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน ครอบคลุมทั่วพื้นที่ของอำเภอ ทั้งนี้พื้นที่เขตเศรษฐกิจทั้ง 14 เป็นพื้นที่ของการพัฒนาไร้รอยต่อ เพื่อให้เกิดมิติใหม่ของการพัฒนาชายแดนใต้ ให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตลอดไป ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 26 สิงหาคม เป็นวันที่ 238 ของปี หรือวันที่ 239 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 127 วันในปีนั้น วันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2426 ภูเขาไฟกรากาตัว ในประเทศอินโดนีเซีย เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ ทำลายหมู่บ้านนับร้อย บนเกาะสุมาตรากับชวา มีผู้เสียชีวิต 36,380 คน อีกทั้งยังส่งผลให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิ วันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2445 ประกาศตั้งเมืองมีนบุรี ในสมัยรัชกาลที่ 5 วันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2547 เยาวภาบุรพลชัย คว้าเหรียญทองแดง การแข่งขันเทควันโด ในกีฬาโอลิมปิก ณ กรุงเอเธนส์ ประเทศกรีซพบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยาม ยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก